الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أيها الإخوة الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับ ท่านประธานมูลนิธิศรัทธาชนท่านร้อยตำรวจเอกพรชัยวยศิลป์ ท่าน อิหม่ามมัสยิด ดารุลอิห์ซานนะครับท่านอาจารย์อามีนเหมเสริม ท่านคณะกรรมการบริหารมูลนิธิศรัทธาชน ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานกันอย่างอบอุ่นนะครับ หลายท่านนะครับผมเห็นแล้วน่าชื่นใจ แล้วก็ ที่ลึกไปกว่านั้นเนี่ย ดูแววตาของท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้แล้ว งบประมาณที่ท่านประธานจัดงานท่านฮัจญีมานะจันแก้ว ได้รายงานกับพวกเราแล้วก็บอกว่าจะเหลืออีกประมาณสัก5 ล้าน ผมดูแววตาจากท่านผู้มีเกียรตินะครับนับตั้งแต่ท่าน ผมสนิทมากครับท่านปิแปะของเรานะครับแล้วก็ท่านสุชาติ จินดาพล ท่านอาจารย์เรืองฤทธิ์ก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพนะครับ ท่านฮัจญียูซุฟ กะเตบหมัดท่าน CEO สุรินทร์บินซอและนะครับไม่รวมถึงบรรดา รองประธานและคณะกรรมการมูลนิธิศรัทธาชนนะครับอาจารย์รอชิดและหลายท่านนะครับ ผมดูแววตาแล้วว่า งบประมาณแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานที่ไม่สามารถจะเอ่ยชื่อได้อีกหลายท่านนะครับผมเห็นแล้วชื่นใจแล้วก็มองมีความรู้สึกว่าอินชาอัลลอฮ์งบประมาณที่ยังขาดอยู่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่พี่น้อง ได้ ตั้งใจไว้แล้วก็ได้เริ่มกันมาตั้งแต่ที่อาจารย์คลิตบุตรทองบอกว่าตั้งแต่เม็ดทรายเม็ดแรกที่ เราได้เริ่มกันซึ่งอาจจะอยู่ในใต้ดินอยู่บนดินอะไรก็แล้วแต่ที่เริ่มกันมาจนถึงวันนี้เนี่ยผมมองดูแล้วว่า น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ น่าจะเสร็จเรียบร้อยโดยน้ำมือโดยความตั้งใจของพี่น้องที่ได้ร่วมมือกันมาตั้งแต่ต้นนะครับ ผม เรียนกับพี่น้องตรงๆว่า ผมจะ เป็นคนที่จะชอบไปร่วมงานแล้วก็จะบริจาคจะช่วยกันในเรื่องของกิจการของมัสยิดกิจการของโรงเรียนนะครับ ก็ไปก็ทำกันมาตลอดเราก็ทราบกันดูพี่น้องก็เช่นเดียวกัน แต่พอ เมื่อคืนนี้มีโอกาสได้มาดูกันมาดูเรื่องของการ จัดงานก็เตรียมความพร้อมกันแล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนเดี๋ยวจะเชิญพี่น้องขึ้นไปดูด้วย ซึ่งเห็นเนื้อที่ใช้สอยแล้วก็การจัดการของมัสยิดแห่งนี้ เรียนกับพี่น้องตรงๆว่า ผมก็ช่วยมาพอตามอัตภาพนะครับ ยังมีความรู้สึกว่า เราบริจาคน้อยไปหน่อยหรือเปล่าเพราะเห็นเนื้อที่ที่ทางมูลนิธิศรัทธาชนได้จัดการของมัสยิดแห่งนี้นั้นมันเหมาะเจาะแล้วก็มันเป็นเนื้อที่ใช้สอยที่มันจะเป็นประโยชน์เป็นคุณูปการแก่ พี่น้องมุสลิมเราอย่างมากมาย โดยเฉพาะยิ่งเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่โรงเรียน ศรัทธาชน แล้วก็จะโรงเรียนฮาฟิซของอาจารย์อับดุลฮามิดของอาจารย์เรืองฤทธิ์ที่กำลังจะเสร็จอยู่ซึ่งจะต้องมาใช้สถานที่แห่งนี้ผมเห็นนักเรียนมาทบทวนบทเรียนมาท่องจำอัลกุรอาน มาละหมาดร่วมกัน มันมีความรู้สึกว่า สิ่งที่ทำไปเนี่ยยังอยากจะน้อยไปด้วยซ้ำเพราะว่าเราเห็น ประโยชน์แล้วก็การทำงานที่มันตอบสนอง ความเป็นญาริยะห์ของเราแล้วเนี่ย มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆพี่น้องคงจำได้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ย เวลาเขา ลึกซึ้งกับเรื่องของการละหมาดว่าภาคผลของมันมากน้อยขนาดไหนเนี่ยนะ เขาจึงมีความรู้สึกบางคนมีความรู้สึกว่าที่อัลเลาะห์ให้เขาละหมาดวันละ5 เวลาเนี่ยน้อยไปด้วยซ้ำ เพราะงั้นเช่นเดียวกันความรู้สึกที่ เราได้ทำมัสยิดหลังนี้กันจนกระทั่งตอนนี้มันก็ถือว่า ปลายทางแล้วเนี่ย
คนโคม่าจะไปโรงบาล เลื่อนรถคันนี้
ฮะ บัดนี้มีด่วนมานิดนึงนะครับคนโคม่าจะไปโรงพยาบาลมันมีรถขวางอยู่นิดนึงขออภัยด้วยนะครับ รถกทกไก่กไก่7518นะครับขวางอยู่นะครับมีพี่น้องของเราโคม่าจะต้องใช้รถไปโรงพยาบาลนะครับขอได้ไปขยับรถด้วยนะครับ ขออภัยด้วยครับขอใครที่อยู่ณที่นี้ ได้ช่วยจัดการเรื่องนี้ด้วยนะครับ พี่น้องครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เรากำลังพูดกันอยู่แล้วก็ที่พี่น้องได้ตั้งใจมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ ผมมีความรู้สึกว่า ไม่รู้หลายๆท่านก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเราจัดงานกันในลักษณะเช่นนี้คือเราระดมกันเพื่อที่จะสร้างมัสยิดหลังนี้ให้เป็นศูนย์กลางแห่งการบริหารงานศรัทธาชนอย่างที่อาจารย์คอลิดก็ได้รายงานไปเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า บางครั้งจริงๆแล้วการจัดงานบ่อยๆก็โดยรู้สึกโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับว่ามันจะเป็นการรบกวนมากไปแต่ถ้าด้วยกับกิจกรรมในลักษณะเช่นนี้ของมัสยิดนี้ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มันรวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ เนื้อที่ใช้สอยก็ดีกิจกรรมต่างๆก็ดีเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์สังคมมุสลิมเราได้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่เกรงใจ จะชักชวนพี่น้องว่าได้มาร่วมกันทำสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ให้สำเร็จสมบูรณ์ไปเนี่ยไม่เกรงใจจริงๆไม่เกรงใจโยด้วยนะครับโยฮัจยียาซีนลีวันซึ่งก็บริจาคมามากแล้วเนี่ยเราก็ไม่เกรงใจที่จะต้องได้ กระตุ้นกันว่าต้องครั้งนี้เนี่ยต้องทำสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับพี่น้องครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่กำลังพูดอยู่นี้นั้นมันไม่ได้ออกนอกกรอบ หลักการของศาสนาเราเลยไม่ได้ออกนอกกรอบสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติไว้ไม่ว่าจะเป็นจากในอัลกุรอานถือว่าเป็นแม่บทหลักของเราในการดำเนินชีวิตของเราและสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมไว้ถือว่าเป็นหะดีษที่ท่านได้ส่งเสริมไว้นะครับ ผม อ่าน อายะห์กุรอาน หลายๆอายะห์แล้วก็ บางอายะห์เนี่ยมันมีความรู้สึกว่า เมื่อเช้านี้ก็อ่านตอนจะมานี่ก็อ่าน อายะห์อัลกุรอานอยู่ อายะห์หนึ่งซึ่งมันสอดคล้องกันจริงๆกับวิถีชีวิตของเราแล้วก็สอดคล้องกับการที่เราจะได้มาร่วมกัน รังสรรค์อย่างที่ท่านผมเชื่อว่าอันนี้คงจะเป็น ร้อยกองของท่านผู้กองฟารุกเราเนี่ยครับเป็นการมารังสรรค์ทุนระดมทุนเพื่อจะให้มัสยิดหลังนี้ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ย มันตรงกับที่ท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติไว้นะว่าในซูเราะตุนนิสาว่า มันยัชวะชะฟาอะตันฮัสนะตัน ยะกุลละฮูนะซีบุนมินฮาชัดเจนมากเขาบอกว่า อัลลอฮ์บอกว่าใครก็ตามที่ได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ในเรื่องความดี ในเรื่องดีเนี่ย ยะกุลละฮูนะซีบุนมินฮาเขาจะได้รับส่วนดีจากตรงนั้นด้วย อันนี้ชัดเจนมาก เรามาสร้างมัสยิดหลังนี้ มันก็ประหนึ่งเราได้มาร่วมกันสนับสนุนในเรื่องของความดีนั่นก็คือพี่น้องได้มาละหมาดที่นี่นักเรียนได้มาละหมาดและได้มามุซากอเราะห์ได้มาเรียนหนังสือกันที่นี่ได้มาท่องจำอัลกุรอานกันที่นี่ ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันพอเพียงอย่างยิ่งกับการที่เรามาเสียสละกันตรงนี้และเราก็จะได้ยะกุลละฮูนะซีบุญมินฮาเราบอกว่าเขาก็จะได้รับส่วนดีจากตรงนั้นอย่างเด็กนักเรียนมาท่องอัลกุรอานแล้วก็เป็นอัลกุรอานที่ได้ท่องกะลามุลลอฮ์ได้ไปอยู่ในหัวใจเขาแล้วเขาก็ได้เอาไปเผยแพร่ต่อ มันเป็นอานิสงส์ที่เราจะได้รับต่อไปที่อัลลอฮ์บอกว่ามันยัชวะชะฟาอะตันฮัสนะตันยะกุลละฮุนซีบุญมินฮาอันนี้ชัดเจนมากเพราะงั้นเรามาร่วมกันสร้างมัสยิดหลังนี้ซึ่งมันจะเป็นคุณงามความดีที่ต่อเนื่องมากมายมันจะเป็นอะไรที่เป็นไหลรินอีกหลายๆเรื่อง เช่นเดียวกันอัลลอฮ์เตือนเราไว้บอกว่า ว่ามันยัชฟะชะฟาอะตันไซอะตันยะกุลละฮุกิฟลุนมินฮา แล้วก็ใครก็ตามที่สนับสนุนหรือว่าไป บังเอิญไป ร่วมมือหรือไปสนับสนุนอะไรในเรื่องที่มันชั่วในเรื่องที่มันไม่ดีในเรื่องที่ผิด เช่นเดียวกันก็ต้องยะกุลละหุกิฟลุนมินฮาก็ต้องรับภาระได้รับส่วนจากความชั่วความผิดตรงนั้นไปด้วยเราสนับสนุนไปครั้งหนึ่งแล้วก็คนไปทำชั่วๆต่อกันอีกเราก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นด้วยเหมือนกันตอนนี้เรากำลัง ยัชฟะชะฟาอะตันฮัสนะตันเรากำลังสนับสนุนกันในเรื่องดีในเรื่องดีทั้งหลายในเรื่องความดีทั้งหลายเนี่ย ความดีทั้งหลายของคนที่ทำต่อเนื่องจากตรงนี้โดยเฉพาะนักเรียนที่จะ เป็นผลผลิตจากโรงเรียนสถาชน เป็นผลผลิตจากโรงเรียนฮาฟิซที่จะมาใช้ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นส่วนดีและไอ้ส่วนดีต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราในฐานะที่เป็นคนสนับสนุนเราก็ได้รับยากุลละฮูนะซีบุญมิฮาเราจะได้รับส่วนจากตรงนี้ด้วยอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับมันเป็นอะไรที่ การมาร่วมงานกันมาบริจาคกันในวันนี้พี่น้องครับ ผมว่าเรากำลังอยู่ใน ช่วงแห่งการทำหน้าที่ความเป็นมุสลิมที่เรามีอามานะห์ ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มรูปแบบจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆการจัดงานในวันนี้นะครับไม่ว่าท่านผู้กองฟารุกจะเขียนไว้ ด้วยสำนวนอันสวยหรูขนาดไหนก็ตามแต่เป้าหมายคือเราหาตังค์กันจริงๆเราหาตังค์กันเพื่อที่จะได้ ให้เป้าหมายของเราเสร็จสิ้นสมบูรณ์ซึ่งจาก วันตีเข็มแล้วก็เริ่มกันมาจนเป็นรูปเป็นร่างที่เห็นอย่างสวยงามขนาดนี้ เหมาะเจาะขนาดนี้แล้วเนี่ยและเหลืออีกไม่มากนี้แล้วผมว่าอีกนิดหนึ่งที่เราจะต้องได้ผลักดันกันให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยอินชาอัลลอฮ์อยากจะให้เสร็จในวันนี้ซะด้วยซ้ำไปนะครับถ้าหากว่า พี่น้องได้เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับช่วยกันและเราก็มาทำหน้าที่กันซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้ออกนอกกรอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติไว้ให้มุสลิมเนี่ยได้เดินไปตามวิถีของมันเลย และโดยเฉพาะยิ่งเรา เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ได้ให้ริสกีกับเราเราได้รับในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้กับเรามา มันนับค่าไม่ได้จริงๆจากวันนั้นที่เราเกิดมาจนถึงวันนี้พี่น้องครับแล้วก็หน้าที่ต่างๆที่เราจะต้องได้ทำหน้าที่ของเราก็คิดว่ามันก็จะเป็นหน้าที่ที่เราก็ต้องลืมไม่ได้จริงๆนะครับพี่น้องเข้าใจดีผมเชื่อว่าพี่น้องได้เข้าใจในประเด็นต่างๆเหล่านี้ดีว่าทรัพย์สมบัติ ตามนัยยะของอิสลามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานให้กับเรานี้นั้นมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺได้ให้ฝากเราไว้ให้เราได้ครอบครองแล้วก็ให้เราได้จัดการไปตามวิธีทางที่อัลลอฮฺได้กำหนดไว้เท่านั้นนะครับอัลลอฮฺจะเอากลับไปเมื่อไหร่ อัลลอฮฺจะเพิ่มพูนให้กับเราเมื่อไหร่นั้นเป็นหน้าที่ที่อัลลอฮฺจะเพิ่มพูนให้กับเราอัลลอฮุมะมาลิกุลมุลตุติยัลมุลมันตะชะวะตันซิอัลมุลมันตะชะ แปลว่าอัลลอฮฺนั้นเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ ทุกอย่างในโลกนี้ ตุติยันมุลมันตะชาอัลลอฮ์จะให้ใครเนี่ยมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินก็ดีในทรัพย์สินก็ดีในอะไรก็ดีอัลลอฮ์จะให้ใครได้ มันตะชาตามที่อัลลอฮ์ได้ประสงค์ วะตันซิอัลมุลมิมันตะชาอัลลอฮ์จะถอดกรรมสิทธิ์ตรงนั้นจะดึงกรรมสิทธิ์ออกนั้นออกจากใครก็ได้ตามที่พระองค์ทรงประสงค์นั่นแปลว่าอัลลอฮ์ให้ใครมีแล้วแล้วก็ถ้าทำไม่ถูกต้องแล้วอัลลอฮ์จะเอากลับเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่พระองค์ทรงประสงค์แป๊บเดียวกลับได้หมดเลยนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ยืนยันไว้ในอัลกุรอานเป็นการเตือนสติพวกเราไว้ วะตุอิซุมันตะชะวะตุซิลลุมันตะชะอัลลอฮ์จะให้ใคร มีเกียรติสูงส่งขนาดไหนก็ได้ตามที่พระองค์ทรงประสงค์วะตุซิลลุมันตะชะอัลลอฮ์จะให้ใครต่ำต้อยตกต่ำเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่พระองค์ทรงประสงค์เราต้องอีหม่านและต้อง อย่าเก่นในเรื่องนี้นะครับพี่น้องและสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมว่าการบริจาคเนี่ยผมเคยพูดกับพี่น้องหลายที่บอกว่าคนที่จะบริจาคได้เนี่ย นั่นคือคนต้องอีหม่านจริงๆอีหม่านเนี่ยมันเป็นการวัดใจคนจริงๆเป็นการวัดใจจริงๆเพราะการที่จะคนเราจะควักเงินสดๆที่มีอยู่ จะให้ไปโดยที่ว่ามันแน่นอนแล้วมันดูนะถ้าตามซอเฮตจริงๆคือจ่ายไปเท่าไหร่ก็ดูเหมือนจะหมดไปเท่านั้น แต่ด้วยความอีหม่านเนี่ยถ้าคนไม่อีหม่านจริงๆมันให้ไม่ได้จริงๆนะเพราะว่า มันหมดไปอ่ะอยู่ดีอะไรเงินของเราอุตส่าห์หามาได้จะไปให้อะไรโดยที่ ให้ไปเลย อย่างเหมือนจะต้องหมดไปเนี่ยแต่ด้วยความอีหม่านถ้าคนอีหม่านจริงๆอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสะเด็ดน้ำจริงๆเนี่ย ผมว่าเขาให้ได้เพราะเขาเชื่อว่าอัลลอฮ์จะตอบแทนเขาเพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์มอบหมายหรือว่าเป็นวะดีอะห์ที่ฝากไว้กับเขาให้เขาดำเนินการไปตามที่อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้งั้นด้วยความอีหม่านและเชื่อจริงๆเป็นการวัดใจกันตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย อะไรเขาก็ให้ได้ พี่น้องคงจำได้จากประวัติศาสตร์บรรดาซอฮาบะห์เนี่ย มีครั้งหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ต้องการระดมทุนเพื่อจะให้กองทัพของมุสลิมเข้มแข็งขึ้น เพื่อจะได้รับศึกกับโรมันที่จะต้องการมาทำลายรัฐอิสลามที่มะดีนะห์ในขณะนั้นนบีก็ประกาศ เชิญชวน ให้ว่าต้องระดมทุนกันครั้งยิ่งใหญ่เพื่อให้ กองทัพหรือว่าเพื่อให้กิจการของศาสนาอิสลามปกป้องศาสนาไว้ให้สมบูรณ์เนี่ย ต้องระดมกัน ด้วยความอิหม่านของบรรดาซอฮาบะห์อบูบักรมาก่อนเพื่อนเลยฟะอาตอกุลลุมาลิยัมลิกุมินมาลิฮีอบูบักรมาพับบอกว่า ผมให้ทรัพย์สมบัติของผมที่มีอยู่ทั้งหมด ให้ทั้งหมดเลย มีอะไรให้หมดเลยเพื่อให้อิสลามได้อยู่ได้ เพื่อกองทัพอิสลามได้มั่นคงนบีก็ถามว่ามาอับกอยตาลีอาลิกะเอาถ้าให้หมดแล้วท่านจะเหลืออะไรไว้ให้กับลูกครอบครัวล่ะ อบูบักรตอบชัดเจนมาก อับกอยตุละฮุมอัลลอฮฺวะรอซูลุฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันจะเหลือไว้ให้กับพวกเขาคืออัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้นแหละ นั่นด้วยความอิหม่านเนี่ยเขามั่นใจไงให้หมดยังให้ได้ เพราะอิหม่านไง เพราะงั้นเราเนี่ย ถ้าไม่อิหม่านจริงเราก็บริจาคไม่ได้จริงถ้าไม่มั่นใจผมจึงแปลอิหม่านเนี่ยเป็นการวัดใจคนเลยวัดใจกันถ้าวัดใจกันได้ว่าโอเคสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันคืออะไรและเราให้ไปแล้วมันจะได้อะไร มันเป็นการวัดใจเพราะเราถ้าเราเชื่ออันนี้นะเท่าไหร่เราก็ให้ได้ นะครับที่ผมเรียนกับพี่น้องอย่างนี้ก็เพราะว่าเราในฐานะที่มันเดินมาในทางเดียวกันเราเดินมาในลู่เดียวกันอยู่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกันสนับสนุนว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้เนี่ยมันไม่สูญเปล่ามันไม่เป็นอะไรที่ ต้องผิดหวังแล้วก็ อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะตอบแทนแล้วก็จะเพิ่มพูนให้กับเราอีกซึ่งอันนี้ไม่ต้องพูดถึงผมว่าพี่น้องได้เข้าใจเรื่องนี้ดี ถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้นะบางท่านมางานนี้ก่อนผมอีกมากันตั้งแต่เช้าเพราะด้วยความรู้สึกว่าอยากจะมาดูมัสยิดหลังนี้ที่เริ่มกันมาตั้งแต่ต้นอยากจะมาดูกิจกรรมอยากจะมาร่วมงานอยากจะมาให้กำลังใจกันในคนที่ทำงานเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องครับผมเรียนอีกนิดหนึ่งว่ามันเป็นกรอบที่อัลลอฮ์ได้ตีกรอบไว้เหมือนกันแล้วก็ถ้าเรายิ่งอ่านอัลกุรอาน บัญญัติต่างๆที่อัลลอฮ์ได้ให้ แนวคิดหลักคิดแก่เรามีอยู่อีกอายะหนึ่งในซูเราะตุนนิซาเหมือนกันอัลลอฮ์บอกว่าลายัสตาวิลกออิดูนะมินัลมุมินีนะกอยรุดิดดอรอตวัลมุญาฮิดูนะฟีซะบีลิลลาห์ บิอัมวาลิฮิมวะอัมฟุซิฮิม อัลลอฮ์พูดในทำนองว่า มันจะเท่ากันไหมแต่ว่าอัลลอฮ์พูดบอกว่าลายัสตาวิลกออิดูนมันจะไม่เท่ากันเลยกับคนที่ไม่ได้ทำอะไร คนที่ไม่ได้ทำอะไรในเรื่องของฟีซะบิลละห์โดยที่ไม่มีอุปสรรคหรือโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยกับคนที่มุญาฮิดูนฟีซะบิลิลละห์บิอัมวาฮิมวะอันฟุซิฮิมมันจะไม่เท่ากันคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยกับคนที่เสียสละและบริจาคด้วยทรัพย์ของเขาด้วยร่างกายของเขาฟีซะบิลิลละห์เนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ชัดเจนอันนี้ชัดเจนมาก เราเห็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยมีเงินมีทองก็ทำไม่รู้ไม่ชี้หรือให้บ้างแต่ว่ามันไม่สมกับที่มีอยู่เนี่ย กับคนที่เขาเสียสละอย่างที่อัลลอฮ์บอกว่าลายัสตวิลกออิดูนมันจะไม่เท่ากันคนที่นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยหรือว่าโดยที่ไม่มีอุปสรรคเพราะเงินก็มีอุปสรรคอะไรก็ไม่มีแล้วเนี่ยแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยแน่นอนกับคนที่เสียสละและบริจาคด้วยบิอัมวาลิฮิมวะอัมฟุซิฮิมด้วย ทรัพย์ของเขาด้วยร่างกายของเขา ฟีซาบิลิลลาห์เนี่ยมันจะไม่เท่ากัน กับคนที่อยู่เฉย อัลลอฮ์พูดต่อไปอีกบอกว่า ฟัดลัลลอฮุลมุจาฮิดีนะฟีซาบิลิลลาห์ ฟัดลัลลอฮุลมุจาฮิดีนะบิอัมวาลิฮิมวะอัมฟุซิฮิมฟีซาบิลิลลาห์ อะลัลกออิดีน อัลลอฮ์จะเทิดเกียรติหรือว่ายกระดับคนที่ เสียสละ ไปในวิธีทางของอัลลอฮ์ด้วยทรัพย์สินแล้วก็ด้วยร่างกายของเขา เหนือกว่าคนที่อัลกออิดีนเนี่ยโดยคนที่อย่างที่พ่องอ่ะคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยอัลลอฮ์จะยกดารญัตให้กับเขาไปขั้นหนึ่ง นี่อัลลอฮ์ยืนยันไว้ แล้วก็บอกว่า อัลลอฮ์บอกว่า จะให้วะฟัดลัลลอฮุลมุจาฮิดีนอัลกออิดีนอัจรอนอาซีมาอัลลอฮ์ จะยกระดับหรือว่าจะให้เกียรติเทิดเกียรติของคนที่ เสียสละไปในวิธีทางของอัลลอฮ์ด้วยทรัพย์สินและก็ด้วยร่างกาย เหนือกับคนที่ไม่ได้ทำอะไรอะกออิดีนเนี่ยกออิดีนแปลว่าคนที่นั่งนั่นก็คือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยอัจรอนอาซีมาเขาบอกว่าด้วยกับการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่มากนักตัฟซีรอธิบายอัจรอนอาซีมาตรงนี้ว่านั่นคือสวนสวรรค์ที่อัลลอฮ์จะตอบแทนให้เราพี่น้องครับผมคิดว่าคงจะเป็นการพอเพียงที่เราได้เหมือนกับเป็นการ ตอกย้ำให้กำลังใจกันกับการทำงานนะครับกับคนทำงานที่ทำกันเพื่อ ฟีซาบิลิลละห์นั่นก็หมายถึงว่าเหมือนกับเราก็เป็นส่วนหนึ่งกับเป็นมุจาฮิดเป็นคนที่เสียสละด้วยร่างกายของเราด้วยทรัพย์ของเราและซึ่งอินชาอัลลอฮ์แน่นอนอัลลอฮ์ยืนยันไว้อัลลอฮ์จะยกเกียรติฟัดลัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ความประเสริฐหรือว่าให้เกียรติ กับคนที่ทำในลักษณะที่เรากำลังอยู่นี้กับคนที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยดารอญะห์โดยยกดารอญัตให้เราแล้วก็จะตอบแทนให้เราคืออัจรอนอาซีมาโดยผลบุญอันยิ่งใหญ่ นะครับมีหลายเรื่องมีหลายตอนที่เราน่าจะต้องได้พูดกันในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปเราคงจะได้พูดกันกับเรื่องราวต่างๆนี้ในวันนี้นะครับผมชื่นใจจริงๆก็ ขอ ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้จัดการจัดงานในวันนี้นะครับจัดงานของมูลนิธิศรัทธาชนที่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มัสยิดหลังนี้เป็นศูนย์กลางแห่งการทำงานหรือศูนย์กลาง ของการทำงานของศูนย์กลางการทำงานบริหารงานศรัทธาชนซึ่งจะมีโรงเรียนมีอะไรก็ดังที่ พิธีกรได้รายงานและพวกเราก็ทราบกันอยู่แล้วนี้นั้นให้งานในวันนี้ได้สำเร็จลุล่วงไป ตามวัตถุประสงค์ที่ทางท่านประธานจัดงานท่านฮัจญีมานะจานแก้ว ได้รายงานกับพวกเราไว้และให้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับ ผมตาม เขาบอกให้เปิดงานเนี่ย บางคนก็จะต้องอ่านดูอาผมคิดว่าดูอาเนี่ยเราก็ได้อ่านกันแล้วและทุกคนที่มานี่ก็ได้ตั้งใจจริงก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะงั้นเพื่อให้เป็นบารอกัตแก่งานนี้ผมขอกล่าวคำว่าขอกล่าวเปิดงานด้วยคำว่าบิสมิลลาห์อัลลาบารอกะติลลาห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์